ขาตึงครับ
พอครับ ถ้าต่อไปความกว้างของปีกหรือหลังด้านหน้า Front Space Flex
ขาตรงๆหน่อย บิดไปเรื่อยเออ
พอครับนักกีฬาหันข้างความหนาของอกด้านข้าง Side chest Flex พอครับ นักกีฬากลับหลังหัน กล้ามเนื้อแขนหลังและหัวไหล่ด้านหลัง Back upper bicep up
เก่งน่องด้วยเก่ง แขนขึ้นมาอีกแขนขึ้นมาอ่า
พอครับ ถ้าต่อไปเป็นความกว้างของแผ่นหลัง Back space Flex
เดี๋ยวสลับตำแหน่งทีนึงก็ได้ เพราะว่าเขาจะได้ฝึกท่าด้วย
แดกไปข้างหน้าเลย ไปหน้าไปหน้านะเออ
พอครับ นักกีฬาหันข้างอีกครั้งหนึ่งกล้ามเนื้อหลังแขนด้านข้าง Side tricep Flex พอครับ กล้ามเนื้อหน้าท้องและต้นขา Abdominal thigh up.